งานในวันนี้หน่อยครับเป็นการรวมตัวยีน
ครับ วันนี้ก็เหมือนเป็นวันรวมตัวของคนที่รักกางเกงยีนเนาะแล้วก็เสื้อยีนแล้วก็ทุกอย่างที่ผลิตจากผ้ายีนเลยเพราะว่ามีหลากหลายแบรนด์นะครับผมทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างประเทศเนาะแล้วก็มีโชว์เดินแบบของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับก็อยากชวนทุกคนที่ชื่นชอบหรือสนใจในยีนเนี่ยก็มาสนุกกันครับเพราะว่ามีโปรโมชั่นเยอะมากกับงานโรบินสันจีน 2022 นะครับผมก็จัดที่ฟิวเจอร์พาร์คตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง16 ตุลาสิจนถึง 6 พฤศจิกายนนี้ก็ฝากด้วยนะครับผม
วันนี้มีแบบมีมาเดินแบบด้วยมาในลุคอะไรยังไง
ใช่ วันนี้มินมากับแบรนด์แม็กจีนครับผมก็ลุคยังไงเหรอเราว่ามันเป็นแบบ casual look ที่ใส่ได้ทุกวัยเนาะ แล้วก็เป็นลุคที่เราว่าใส่ไทยก็ได้ใส่ต่างประเทศก็ได้อะฮะเป็นลุคที่หลายๆคนถ้านึกไม่ออกก็หยิบไปใส่ตามผมได้หล่อเหมือนผมแน่นอน
ปกติเราเป็นคนแบบชอบยีนใส่ยีนไหม
เชื่อป่าวว่าผมอ่ะเคยมียีน ตัวหนึ่งแล้วก็ fade มันนานมากยีนมันต้อง fade แล้วใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีนะแล้วแม่แอบเอาไปซักก็เลยแบบ ตอนนั้นก็ทะเลาะกับแม่อยู่สักพักเลย
แสดงว่าเราก็ห่วงเหมือนกันใช่ไหมอะ
คือมันเป็นตัวรักไงแล้วแบบกางเกงยีนทุกคนมันก็จะมีแบบ identity ของตัวเองหลังจากที่แบบว่าใช้งานมันไปอะเนาะใช่ก็ คนรักยีนก็น่าชื่นชอบก็เลยแบบห่วงครับห่วงอยู่เหมือนกันตอนนั้น
ให้มีเชิญชวนหน่อยละกันเผื่อคนรักยีนจะได้มาดูมาช็อปในช่วงนี้อะไร
โอเคได้ครับย้ำอีกรอบนะครับใครที่รักจีนเนี่ยก็มางานนี้กันนะครับผมชื่องานว่าโรบินสันจีน 2022 นะครับจัดขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์คชั้น G แล้วก็โซนกางเกงจีนด้วยนะครับผมก็วันที่ 16 ตุลาจนถึง 6 พฤศจิกายนนี้ครับโปรโมชั่นเยอะมากฝากด้วย
ครับมีขออนุญาตถามถึงข่าวที่หลายๆคนมองว่าเราไปกินข้าวที่กองแล้วเกิด
ครับ
ดรา
คนเข้าใจผิ
<laughs>
ม่าดราม่ารันทดรันทด
ดกันไปเยอะเลย
แหมที่ข่าวเนี้ยมากันเต็มเลยนะแล้วก็ขอแก้ข่าวกับวงใหญ่เลยนะครับ
ชีวิตรันทด
อ่า
ไม่ได้รันทดขนาดนั้นนะฮะก็เปลี่ยนพาดหัวข่าวให้ด้วยนะฮะอย่าบูลลี่เข้ากองเลยครับผมอร่อยครับแล้วก็คือก็เป็นหนี้จริงเป็นหนี้จริงแต่ว่าก็ ก็มีเวลาในการผ่อนของมันเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับใช่ใช่
ก็คือตามราคาที่ข่าวลงพาดหัวเลยไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับผมแล้วก็มันมีเวลาของมันอ่ะมีหลายหลายปีหลายหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้ต้องแบบรันทดต้องแบบกู้หนี้ยืมสินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีแผนในการจัดการของเราอยู่แล้วกัน
เออ พอข่าวออกไปคนเข้าใจผิดเยอะคนมาแสดงความแบบเป็นห่วงเยอะ
ใช่คือทุกกองอะแสดงความเป็นห่วงผมมากแล้วก็
ยื่นข้าวกองให้เลยปะ
มีคนยื่นข้าวกองให้แล้วก็แบบมีนอยากกินอะไรบอกแม่สวัสดิ์ได้เลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดีครับดีครับคือเราว่ามันก็เป็นการ manage เรื่องเงินเราแล้วกันช่วงนี้ก็ save หน่อยแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ อัตคัดขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเห็นรูปผมไปเที่ยวก็วอนอย่าดราม่านะฮะผมคนเรามีการแบ่งสรรปันส่วนการใช้เงินเราว่ามันคือการแบบบริหารจัดการเงินในรูปแบบหนึ่งมากกว่า
เออ ผู้ใหญ่มีถามไหมครับเกี่ยวกับข่าวที่ออกไปว่าเราไปเอาข้าวกองเพื่อมาใช้ปลดหนี้เออ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็มีหลายๆคนแสดงความเป็นห่วงมาหลายๆคนก็แบบ มีนมีอะไรพี่ช่วยได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อ๋อขอยื่นมือเข้ามาช่วย
ยื่นมือช่วยขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้ยังได้อยู่ฮะแต่ถ้าหลังจากนี้อัตคัดจริงๆอาจจะยื่นมือหาพี่ๆนักข่าวทุกๆคนก่อนนะฮะ <laughs> ใช่แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละก็เป็นจริงๆครับเลขออกมานั่นแหละฉะนั้นก็ใคร
ขอยืมเหรอ แล้วเราต้องขอยืมมีสิ ใกล้ยังครับ
ผู้ใหญ่ใจดีก็มอบงานให้ได้
น่าจะหมดแล้วอ๋อตอนนี้ก็
ตอนนี้
เพิ่งเ
ค่อยๆเคลียร์เหรอ
เหลือ
ริ่มเลยตอนนี้น่าจะเหลืออยู่นั่นแหละเท่าตัวเลขที่บอกเลยครับ
เหนื่อยไหมครับมีน
ไม่เหนื่อยนะเราว่ามันก็เป็นโอเคมันอาจจะมีความเหนื่อยแต่เราว่าทุกงานมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดแหละแต่ มันเหนื่อยแล้วมันเห็นผลอะเราเห็นว่ามีบ้านมีรถที่เราอยากได้มีครอบครัวที่มีความสุขแล้วเราก็ได้ใช้จ่ายเพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ โอเคอะเหนื่อยแต่ว่ามันมีความสุขที่ได้เหนื่อย
แต่เราก็ยังไหวใช่ไหมครับในการทำงานเพื่อจะแบบปลดหนี้ให้เราสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไหวครับไหวมากเลยมีแรงกว่าเดิมอีกนะทุกคนน่าจะเข้าใจนะสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยทำงานไปวันๆก็อาจจะไม่มีแรงเท่าไหร่แต่พอแบบเลื่อนแอปธนาคารดูแล้วเห็นว่ายังมีเลขตัวนี้อยู่เนี่ย
มันลุกขึ้นมาเลยแรงมันเนาะ
มีแรงเลยนะมีแรงหายง่วง
ตำแหน่งเลขมัน ไปนี่เลยเหรอมันเคลื่อนเยอะไหม
มันไม่เคลื่อนเลยฮะสีเขียวๆที่บอกจ่ายแล้วมันเคลื่อนไปแค่นิดเดียวเองครับแต่มัน30 ปีไงมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
คิดว่าอายุเท่านี้กับหนี้จำนวน24 ล้านมันเยอะมันมากน้อยเป็น
อุ้ย แม่บอกให้ท้าได้เลยนะไม่น่ามีคนอายุเท่าเราที่มีหนี้เท่าเรา <laughs> จากตัวเอง
คิดว่ากี่ปีจะหมดตรงนี้
<laughs> วางแผนไว้สัก 6-7 ปี ไม่เกิน10แล้วกันเพราะว่าตอนนี้24เนาะกะว่า30 31อะไรเงี้ยหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็อยากใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆแล้ว
แล้วตอนนี้มันชิลไหมครับกับการไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกติไหม
ถ้าถามมินใช้ชีวิตปกตินะก็อาจจะ save ลงจากเมื่อก่อนบ้างแต่ว่าก็โตขึ้นด้วยไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยภาพรวมเราก็มีความสุขเหมือนเดิมแบ่งเวลามีโอกาสก็ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยแต่ ทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าแบบเราอยู่กองแค่แบบ7 วันต่อสัปดาห์เลยวันนี้โชคดีได้มาร่วมงานแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยดีใจมาก
มีผู้ใหญ่แบบอยากเปย์ให้แบบให้เอายืมเงินไปก่อนเพื่อจะได้โปะอะไรมีไหม
<laughs> มีคนยื่นมือแต่ว่าก็แบบปฏิเสธไปเพราะว่าแบบไม่ได้อยากสร้างหนี้เพิ่มนะ
แต่ว่าก็มีเวลาไปสวีทกันอยู่
แหมเข้าเรื่องเก่งมากคนนี้ มันก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะเนาะทุกอย่างมันจะได้แบบ manage กันได้
อันนี้เป็นทริปอะไรครับที่ไม่ต่างคนต่างทำงานก็เลยแบบมากระชับความสัมพันธ์หรอหรือว่าอะไร
มันก็ต้องคนเรามันก็ต้องมีเวลาไปไหนมาไหนกันบ้างอะเนาะใช่หมายถึงทริปไหนเนี่ยทริป
ทริปทะเล
อ๋อใช่ใช่แต่เป็นทริปที่เราแบบจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปกติจะแบบมีแก๊งดำน้ำไปด้วยกันเนี่ยจอยกันประมาณปีละครั้งอยู่ตลอดตั้งแต่ช่วงโควิดมา
ได้ชิมเราได้ชิมน้ำทะเลไหมเขาบอกว่าน้ำทะเลรสชาติมันเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วนะ
มันหวาน
อยากให้ตอบว่าหวานนะดิเออเค็มเหมือนเดิมเค็มเหมือนเดิม
แต่เราหวานไหม
เราเฉยๆเรากลางๆ
มันสบายใจขึ้นไหมคะเพราะว่าหลายๆคนหรือแฟนคลับเขาก็เปิดโอกาสในการแบบต้อนรับตัวดีมเองเลย
เราว่าเราก็สบายใจมากขึ้นนะเราว่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆของมันอะเนาะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดทุกๆคนเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดปัญหากับใครไม่ได้แบบส่งผลที่ไม่ดีกับใครอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่มันจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆทุกคนมีความสุขมากขึ้นถ้าเรามีความสุขมากขึ้นเราก็สามารถมอบความสุขกับทุกคนได้มากขึ้นนะครับ
แล้วดีมเองอะครับตัวดีมเองเพราะว่าเห็นแต่ก่อนในคลิปดีมก็จะไม่ค่อยกล้าพูดนอกจากเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ยในคลิป
แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนเปิดมากขึ้นเอาเรามาออกด้วย
เออตอนนี้มันแบบเปิด
แต่ว่าคน
อะไรอย่างเงี้ย
สบายใจขึ้นไหม
คือเหมือนเราคุยกันว่าเราก็ ทำให้ทุกอย่างมันสบายใจสบายใจที่ตรงไหนก็ที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราแบบถ้าไม่มีใครมาถามเราก็ไม่ได้บอกอะไรใครเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้แบบถึงขั้นแบบว่าจะแบบ โอ้โหต้องแบบโชว์หรืออวดอะไรจริงจังเงี้ยไม่ใช่สายนั้นเท่าไหร่
แล้วเป็นไงบ้างครับช่วงนี้มีเวลาให้กันไหมเพราะว่าดีมเองก็งานเยอะเหมือนกันนะไปทำ YouTube ไปต่างประเทศไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ก็ คือผมอาจจะเป็นพวกที่แบบเวลาจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่จะแบบโอกาสตรงกันต่อแบบต่อเดือนต่ออะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ล็อกไว้จริงๆเนี่ยน้อยครับก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบบ่อยหรือมีโอกาสถี่ขนาดนั้น
ก็ใช้โซเชียลในการสื่อสารกันเติมความหวานกัน
ใช้ ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ใช้อย่างอื่นด้วยนี่นกพิราบเราเล่นอะไรเนี่ยโอ้เล่นมุกอะไรไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ใช้ใจเหรอ
มีค่ะล่าสุดแบบคลิปที่เราทำผมเหมือนเราช็อต feel แฟนคลับ
<laughs> ไม่ตั้งใจขอโทษขอโทษคนคนนั้นด้วยที่ผมคอมเมนต์ไปเอาตลกเฉยๆไม่รู้เขาจะแบบซีเรียสอะไรหรือเปล่านะ
เห็นคนเข้ามาแซวเยอะไหมคะที่แบบ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็แบบไม่ค่อยได้ทำ TikTok เลยครับอยากเป็นดาว TikTok เหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่
หลายคนก็มองว่าแบบเราก็กับแฟนคลับก็ดูพูดคุยแบบ
ส่วนใหญ่เราเป็นสไตล์แบบแกล้งมากกว่าถ้าแฟนเราแฟนคลับเราจะรู้ว่าแบบเราจะเป็นแบบไม่เป็นคนไม่ค่อยหวานเป็นคนที่แบบไม่ค่อยหยอดไม่ค่อยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะมาในทางแบบ
แซวแรงแซวเล่น
แซวแรงแซวแบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบทำให้ใครไม่พอใจก็อย่าแช่งกันเลยนะฮะก็ ขอไว้ตรงนี้ว่า ไม่ได้มีเจตนาจะด่าว่าใครนะครับผมหมั่นเขี้ยวนิดหน่อย
จริงๆตอนนี้แฟนคลับน้อยใจจริงๆไหมมีเวลาเราพูดแบบแรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่อย่าน้อยใจเลยนะ เราไม่เคยเจตนาจะว่าร้ายใครเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเจตนากับใครเนี่ยลงไม้ลงมือแน่นอน ไม่ได้ด่าว่าอย่างเดียว ล้อเล่น
เขาเรียกว่ารัก
ใช่รักหลอก ก็หลอกนั่นแหละไม่ใช่รักหลอกจึงหยอกเล่นครับเออ
แล้วคู่เราเมื่อไหร่ครับเพราะว่าคู่เพื่อนเขาจะไปคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมว่าผมเพิ่งอายุ24 ปีแล้วก็มีหนี้24 ล้าน
อ่า
ขออนาคตขอเคลียร์หนี้เคลียร์บ้านเคลียร์อะไรก่อนแล้วกัน
อ่า อยาก ก็เพิ่งจะสร้างบ้านปะ
ใช่ใช่มีน
ซื้อรถไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับผมก็ทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีอะไรถามกันได้ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ